เนี่ยคือหลักของการทำสมถะนะ เปลี่ยนอารมณ์ที่เลวมาเป็นอารมณ์ที่ดีซะ เปลี่ยนอารมณ์เลวๆมาเป็นอารมณ์ที่ดีซะ หรือบางคนบ้ากาม บ้ากามเนี่ยอารมณ์ที่เลวคืออะไรคือของสวยของงามเป็นอารมณ์ที่เลวสำหรับคนบ้ากามนะ เห็นผู้หญิงสวยๆไม่ได้เลย แก่งากแล้วนะตัวเองแก่มากแล้วเห็นผู้หญิงสวยก็ยังกระดี้กระด้านะ อยากจีบสาวๆจีบสาวๆได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่ากูยังเก่งอยู่อะไรเงี้ย เห็นอะไรก็ชอบนะบางทีก็เห็นของคนอื่นเขาก็ชอบ ไปเดินศูนย์การค้าเห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมดเลยนะเนี่ยใจมันขี้โลภ นะใจมันขี้โลภใจมันรักโน่นรักนี่ใจมันหลงในกามมาก ก็ทำกรรมฐาน ทำในทางกลับข้างกับมัน นะ มันไปชอบในของสวยของงามเราพิจารณาให้เห็นว่าจริงๆแล้วของนั้นมันไม่สวยจริงมันไม่ได้งามจริงมันไม่ได้ดีจริง อย่างครูบาอาจารย์ท่านเคยเล่านะเคยอ่านเจอด้วยเคยฟังท่านบางองค์ไปเจอผู้หญิงสาวสวยนะ ท่านธุดงค์ไปไปเจอสาวๆนะ ใจมันชอบ นะ มีองค์หนึ่งดูเดือดกว่านั้นอีกท่านอาจารย์จวนตอนนั้นยังไม่บวชเลย ชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะ ก็ปกตินะท่านผู้ชายท่านก็ชอบผู้หญิงนะ ยุคนี้ยิ่งสับสนกว่านั้นอีกนะ <laughs> ลำบากกว่าเก่าอีกนะ ท่านชอบผู้หญิงผู้หญิงคนนี้สวยนะ ท่านก็ไปดูว่าผู้หญิงคนนี้ไปอือที่ไหน นะคนบ้านนอกนะอือในทุ่ง <laughs> พอผู้หญิงอือเสร็จแล้วก็ไป ท่านก็ไปดูอือนี่น่าเกลียดมากเลย มันไม่สวยจริง ผิวหนังเนี่ยมันสวยนะแต่มันหุ้มของโสโครกไว้ข้างในเนี่ยใจท่านตัดออกไปได้ เนี่ยเรียกพิจารณาปฏิกูลอสุภะ ใจที่กำลังดิ้นเร่าๆด้วยราคะนั้นก็ดับ นะก็หายไป หรือเจริญเมตตาเนี่ยใจที่กำลังโกรธอยู่ก็หายไป เนี่ยเราทำกรรมฐานแล้วก็ดูตัวเอง ขี้โกรธก็เจริญเมตตา นะ ชอบโน่นชอบนี่บ้ากามมากพิจารณาปฏิกูลพิจารณาสุภะนะ หลงในเกียรติยศชื่อเสียงหลงอะไรก็พิจารณาความตายบ้าง อย่างบางคนอยากใหญ่ อยากใหญ่พิจารณาความตายยังไงพิจารณาว่าเดี๋ยวอายุหกสิบก็ตายจากตำแหน่งนี้ละ เนี่ยสูญเสียแล้ว เคยเป็นใหญ่เป็นโตนะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้หรือเป็นสสครบเทอม เขาก็เอาออก บางทีไม่ทันครบก็โดนเอาออกนะ หรือเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ว่าเป็นอะไรข้าราชการประจำใหญ่ๆถึงเวลาก็ตายคือ หมดวาระ ต้องออก บางทีก็ตายจริงๆบางทียังไม่ทันจะตายก็ตกกระป๋องซะก่อนนะเกษียณ เนี่ยหลวงพ่อก็มีเพื่อนเป็นผู้ว่าเยอะนะ เรียนรัฐศาสตร์รุ่นเดียวกันก็เป็นผู้ว่าก็มีเป็นปลัดกระทรวงก็มีนะ ใหญ่ๆโตๆเป็นอธิบดีก็หลายคน ตอนยังมีอำนาจอยู่นะไปไหนมาไหนโอ้ยคนแวดล้อม นับถือเยอะ พอเกษียณปุ๊บนะไม่มีใครมองเลย แต่ละคนนะทั้งเหี่ยวทั้งโทรม จิตใจเศร้าหมอง มาเจอหลวงพ่อนะโอ้ดูท่านผ่องใสจังใช่เราไม่มีตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราไม่สูญเสียเพราะตำแหน่ง เราไม่มีอะไรสักอย่างเราไม่สูญเสียอะไรสักอย่างนะ ไม่ได้เดือดร้อนเลย เนี่ยรู้จักมองถ้ารู้จักมองนะทุกข์มันจะน้อย นะใจมันจะสงบใจมันจะมีความสุข นี่เรียกว่าสมถะกรรมฐาน นะ รู้จักทำอย่างนี้ หรือถ้าใจเราฟุ้งเก่ง คิดทั้งวันเลยคิดโน่นคิดนี่คิดส่วนใหญ่ก็จะคิดไม่ค่อยจะดีด้วย ทำยังไงเราก็พามันคิดสิ่งที่ดีๆคิดถึงพระพุทธเจ้า ของดีๆพระพุทธเจ้าท่านดีจริงนะ ท่านมีพระปัญญาธิคุณ นะตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง ท่านมีกรุณาธิคุณมีปัญญามีบริสุทธิ์ที่คุณ มีปัญญาแล้วสามารถเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยพระองค์เองด้วย บริสุทธิ์แล้วก็ยังมีกรุณาเอาธรรมะมาเผยแพร่เนี่ยคิดถึงความดีของท่าน คิดถึง พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ถ้าใจเราเป็นพวกมีศรัทธานะคิดถึงพระเจ้าแล้วใจอิ่มเอิบเบิกบานมีความสุขมีความสงบ อันนี้ก็เรียกว่าพุทธานุสติ คิดพิจารณาธรรมะ ที่ไม่ใช่พิจารณาเพ้อเจ้อทั้งวันนะคิดธรรมะทั้งวันฟุ้งซ่าน นานๆพิจารณาธรรมะ สักเรื่องหนึ่ง ที่เราติดข้องอยู่อะไรนะพิจารณาไป หรือคิดถึงคุณของพระธรรม คุณของพระธรรมนี่ยิ่งใหญ่นะสามารถเปลี่ยน สัตว์ร้ายกาจอย่างพวกเราให้ดีขึ้นดีขึ้นได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้อะไรนะคิดถึงคุณ นะ สามารถช่วยเราลดละกิเลสได้ ให้คิดไปในทางอย่างนี้นะ ความฟุ้งซ่านมันก็หายไป คิดถึงพระสงฆ์พระสงฆ์คิดยากนะทุกวันนี้ คิดถึงพระสงฆ์ที่ไรนึกถึงพระสงฆ์ที่ลงหนังสือพิมพ์นะ มันจะแทนที่มันจะสงบนะมันจะยิ่งแย่กว่าเก่านะเพราะฉะนั้นไปคิดถึงพระพุทธเจ้า คิดถึงพระพุทธเจ้าให้ปลอดภัยที่สุดหรือพระสงฆ์ที่ท่านนิพพานไปแล้ว พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระมหากัสสปะอะไรพระมหากัปปินะอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดถึงท่านแต่ละองค์แต่ละองค์นะคิดถึงพระอานนท์อะไรความดี คิดถึงไปแล้วใจมีความสุข หรือคิดถึงคนดีๆคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวคิดถึงสมเด็จพระเทพอะไรเงี้ย คิดถึงคนดีๆเรียกว่าเทวตานุสติ เนี่ยพอเราคิดถึงคนดีๆจิตใจเราก็มีความสุขแล้วไปคิดถึงผู้ร้ายใจไม่มีความสุขเห็นไหม เนี่ยเราก็รู้จักเนี่ยใจมันชอบคิด มันเป็นคนช่างคิดจะไปห้ามมันไม่ให้คิดไม่ได้ ก็เรื่องอะไรต้องห้ามไม่ให้คิดพามันคิดเรื่องที่ดีๆ คิดเรื่องที่คิดไปแล้วมีความสุขมีความสงบขึ้นมา นี่คือหลักของสมถะนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะ กลับข้างสักนิดเดียวเองแทนที่จะไปหลงตามอารมณ์ที่ชั่ว ก็น้อมจิตมาอยู่ในอารมณ์ที่ดีซะนะแล้วก็น้อมอยู่อย่างต่อเนื่องระลึกไปเรื่อยๆนะ หรือเราฟุ้งซ่านมากเราก็รู้ลมหายใจ นะระลึกถึงลมหายใจไปเรื่อยเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้านะใจเราหนีไปที่อื่นเรารู้ทันนะก็กลับมาหายใจใหม่เลย หายใจไปด้วยความรู้สึกมีความสุข เนี่ยเคล็ดมันอยู่ตรงที่มีความสุขนะหายใจอย่างผ่อนคลายแป๊บเดียวสงบ หลวงพ่อฝึกอานาปานสติมาตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เจ็ดขวบนะ งั้นจะทำความสงบเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ทันทีเลยนะไม่ทันจะหายใจหรอกอยู่ที่เราฝึกเอานะ งั้นต้องฝึกถ้าเรามีอารมณ์กรรมฐานสักอย่างหนึ่ง ที่เราไปอยู่แล้วเรามีความสุขนะเราจะมีแรง เพราะใจมันมีความสุขมีความสงบ อยู่ในโลกนี้เร่าร้อนถึงเวลาเราก็เข้ามา ทำความสุขความสงบภายในของเรานี้ นี่ก็เรียกว่าสมถะกรรมฐานทำไปแล้วได้ความสงบได้รับความสุข มีเรี่ยวมีแรงจิตใจสดชื่นนะ